โอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Garena Undawn อีกครั้งนะหลายคนถามว่าพี่ครับของอะการันตีทองนี่ตี15 ครั้งจริงเปล่าแบบ craft 15 ครั้งเดี๋ยวนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าการันตีอ่ะแบบการันตีได้แน่นอนคือต้องทำแบบ อุปกรณ์นั้นน่ะ15 ชิ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม craft ตั้งแต่ เอาอะไรดีเอาตั้งแต่ จริงๆเอาเป็นอาวุธไหมอาวุธแต่ว่าอาวุธผมว่าผมจะเก็บไว้ครับใน patch เวล80เนาะใช่ไหมแต่ยังไม่เข้ามานะครับได้หลายอันแหละแต่ว่า ยังจะไม่ครับดีกว่าเพราะว่าผมอยากไปลองเล่นปืน อื่นบ้างไอ้ที่ไม่ใช่ปืนเดิมๆเมนๆผมจะไปเล่นปืนนี้ไงผมว่าปืนนี้มันเท่ดีนะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง craft ให้ดูนะ15 ชิ้นนะเอาเป็นในส่วนของรองเท้าแล้วกันเพราะรองเท้ามัน craft ได้เยอะนะ120 อัน อันนี้มีอะไร173ใช่ป่ะเพราะว่าผมเคยทำคลิป craft ถุงมือ50ไปแล้วไงโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะคำนวณก่อนนะ121ลบ15มันจะเหลือเท่ากับ106ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะดูกันว่ากี่ครั้งจะออกรองเท้านะเขาบอกว่าในโอกาสเขาบอกว่าตอนที่เรา craft ของนะเราห้ามเปลี่ยน ไปอัพไป craft ถุงมือหรือไป craft อย่างอื่นเลยคือเราต้องอยู่ในจดจ่อกับสิ่งของที่เรา craft นั้นๆจนไปถึง15 ครั้งโอเคเราจะลองตั้งแต่อันแรกดูนะ นี่ครั้งที่1ทุกคนดูนะว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีโอกาสออกก่อนด้วยนะ นี่1ครั้งนะต่อไปครั้งที่2ครั้งที่2ครั้งที่3อันนี้ครั้งที่3นะต่อไปครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่5ละ แต่ว่าผมน่าจะทำไมเขาไม่ได้คราฟเร็วกว่านี้เนาะคราฟช้านะ ครั้งที่6ละ ครั้งที่7ครั้งที่8ครั้งที่9แล้วไปครั้งที่10โอ้ม่วงนี่คือแบบยังไม่ออกเลยนะเท่าที่สังเกตมาเอาม่วงนี่ไม่มาเลย โอ้เพื่อนในกลุ่มชอบถามไงว่า ใครบอกการันตี15จริงไอ้ไม่แน่อาจจะเป็นจริงก็ได้ ม่วงมาแล้ว เหลือแค่2ครั้งไอ้3ครั้งใช่ไหม ตอนนี้ก็เหลืออีก2ครั้งนะ ถ้าออก ครับเหลือ106ก็คือใช่เลย อันนี้ครั้งสุดท้ายนี่คือครั้งที่15นะทุกคนดูนะว่าจริงหรือเปล่าทุกคนเป็นพยานนะเป็นช่วยผมเป็นพยานนะว่าจริงหรือเปล่าว่าการันตี15เห็นป่ะ อันเนี้ยครั้งที่15ครับทุกคนดูจากกระเป๋าก็ได้ฮะผมเปิดให้ดูฮะ ลองนับดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับผมนะเห็นไหมคือถ้าเราคราฟของนั้นของสิ่งนั้น15ครั้งนะครับก็จะออกมาเป็นสีทองแต่ว่าออฟที่ได้ก็ไม่ดีนักเห็นป่ะดูดิสีม่วงยังดีกว่าอีกเห็นนะตัวเนี้ย อันนี้ค่าเสริมสถานะเสริม90เองแต่สีม่วงโอ้โหออกมาออฟดีมากเลยนะ มันไม่มีสีม่วงเลยเหรอแบบออฟสีม่วงไม่มีนะ หรืออยู่หรือว่ามันไปอยู่ในรองเท้าสีฟ้าหาดูก่อนไม่มีไหม ไม่มีเลยนะครับโหออกยากมาก นะก็ ตัวนี้ดีอยู่นะตัวนี้ดีอยู่นะเพราะว่ามันมีออฟตั้ง1 2 3 4 5โอ้ยหลายแถวเลยโอเคทุกคนแล้วตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ก็แบบเดิมๆคือเราย่อยทิ้งได้เลยงั้นเราเก็บทองเก็บของก่อน เว้ยเอาผมจะเก็บของก่อนนะ คนไม่ต้องตกใจทำไมของผมเยอะนะผมค่อนข้างที่จะขยันฟาร์มฮะเดี๋ยวเราไป เอาสีม่วงไปเก็บก่อน เราจัดเรียงก่อนเอาสีม่วงไปเก็บก่อน เก็บไว้ขายสีทองอันนี้เราก็มีแล้วใช่ไหม อันเก่าดีกว่า งั้นเราเก็บไว้ขายแล้วกันที่เหลือก็คงต้องย่อยทิ้งเนาะ คงเก็บไปก็ทำอะไรไม่ได้แยกชิ้นส่วนทิ้งไปเลย ดูจากออฟแล้วก็ไม่น่าจะดีนัก โอเคอ้าวเก็บกระสุนเข้าไปเฉยเลยเอาก่อนมาก่อนโอเคมา เดี๋ยว ลองอีกครั้งดีกว่าลองอีกครั้งแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้ คือเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อไงผมลองให้อีกครั้งหนึ่งไงเอาเป็นในส่วนของอะไรดี เอาถุงมือไหมเอาถุงมือบ้างอ่ะถุงมือบ้าง เอาเป็นถุงมือบ้างแล้วกันคราวนี้หรือเอาเป็นเกาะดี ถุงมือเกาะถุงมือแล้วกันถุงมือมันเยอะกว่าอ่ะ ถุงมือมี173ครับได้173ลบ15จะเหลือเอ้ยไม่ใช่คูณดิ173ลบ15จะเหลือ158โอเคผมครับเลยตั้งแต่แรกมาถุงมือมาดูถุงมือกัน เพราะว่าเวลาในการคราฟมันนานป่ะ กี่วินะประมาณ5วินะถุงมืออันละ5วิ อ่ะนี่ครั้งที่2แต่มันมีโอกาสออกก่อนนะ1ใน15ครับผมมีโอกาสออกก่อน แต่ถ้าการันตีเลยอ่ะจะอยู่ที่อุ้ยสวยนะการันตีเลยจะอยู่ที่15ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกัน คือตอนนี้ผม craft ถุงมือ50อันใช่ไหม คือออกถุงมือม่วงแต่อันที่3อ่ะ คือแบบดวงดีเกินไม่ใช่ถุงมือม่วงนะถุงมือออฟสีม่วง นี่คือยังไม่เห็นออฟม่วงนะจะเป็นออฟเขียวกับออฟฟ้าอยู่เลย เราต้องทำไปเรื่อยๆ เราต้องทดสอบไง เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็น trick ในการ craft ของของเกม Garena Undawn เนาะ ถ้าใครอยากทราบ trick ในการฟาร์มของผมนะก็สามารถทักมาได้นะผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้เนาะแล้วก็ทิ้งลิงก์ Discord ไปด้วยเผื่อได้แบบ พบปะพูดคุยกับ FC อะไรอย่างงี้โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ละใกล้จะ15นะ เพราะอะไรวะเพราะเนี่ยตอนเนี้ยมันเหลือที่มันต้องเป็น58 158ใช่ไหม นี่เหลือไม่กี่ครั้งแล้ว ผมว่าใช่ ลิกอ้าวออกก่อนทุกคนออกก่อน เพราะว่าถ้าเรากดอีก2ครั้งก็คือ15ใช่ไหมนี่ออกก่อนนะทุกคนดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ให้ออก13นะ ถามว่าออฟมีอะไรดีๆบ้าง ตอนที่ผมเห็นไม่มีอะไรดีเลยนะ ออฟออกมาค่อนข้างที่จะ ตัวนี้ดีหน่อยมีครบทุกอันเลย เจาะเจอ damage อุปกรณ์ ปึ๊บ ถ้าดีกว่านี้ต้องมี damage ใช่ไหม damage เป็นหน่วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เวยนี้สวยนะอันนี้ค่าเสริมพลังได้253เลยนะ โอ้ถือว่าดีอยู่ออฟสวยเขาเรียกว่าออฟสวยใช่ออฟสวย มีถุงมือบด damage ต่อจุดอ่อนด้วย เดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อน อันนี้ไว้ขาย อันไหนแบบออฟเน่าๆจะไว้ขาย ขายเลย ทำไมอุปกรณ์เจาะเกาะ วันนี้มีเลือดด้วยนะ นี่เหมือนเป็นแบบ เฮ้ยอันนี้เจาะเกาะ เจาะเกาะลำตัวเจาะเกาะหัว เกาะขาหอมแกงนี่เหมือนสายฮิวเลยวะเนี่ย เอาเก็บไว้นี้ก่อน โอเคแล้วทุกคนถุงมือสีฟ้ามีอะไรดีๆบ้างสี ฟ้าเฮ้ย มี damage เหรอ ถ้ามี damage 31นะผมจะเก็บไว้เลยไม่มีนะ ใช่ไหมแยกส่วนไปเลยแล้วกัน ไม่มี damage 31ก็แยกส่วนไปเลยอ่ะเดี๋ยวไปครั้งหนึ่งกระสุนช่างมันก่อนโอเคทุกคนนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมนะ ก็การันตีนะการันตี1 ถึง 15นะครับผมนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีของตรงเนี้ย ของฟาร์มพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าการจะ craft ของได้ต้องมีของฟาร์มแบบเยอะแบบจุกๆแน่นๆน่ะ เห็นปะสังเกตดูผมที่ผมมา craft อย่างเงี้ยให้ทุกคนดูได้เพราะผมฟาร์มหนักไงฟาร์มเป็นหลายวันนะ เนี่ยเห็นปะผมสามารถ craft ได้แบบ8,000 9,000ชิ้นเลย เกียร์กลยุทธ์นี่คือแบบ craft ได้เป็นแสนนะถ้าใครอยากรู้ว่าฟาร์มยังไงก็สามารถติดต่อมาได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ปะของแบบจุกๆแน่นๆของแปรรูปแบบจุกๆแน่นๆของฟาร์มแบบแน่นๆแบบนี้นะถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามส่วนตัวได้นะครับผมโอเคแล้วสวัสดีก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ